วันนี้ทีมงานธรรมนำโลกทีวีและหนังสือพิมพ์ธรรมนำโลกนะครับ ได้มายืนอยู่ที่วัดเจ้ามูลนะครับ อ่าถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย แปด แขวงวัดท่าพระ เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่วัดเจ้ามูลนะครับในวันที่ อ่า สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีพิธีนะครับเรียกว่าพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณพระครูศิริวัฒนากร เริ่มสุชีโว นักธรรมเอกเปรียญธรรมห้าประโยคนะครับ อดีตเจ้าวัดวัดเจ้ามูล ในวันอาทิตย์ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ณ เมรุชั่วคราววัดเจ้ามูล โดยมีกำหนดการคือเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ เวลา สิบสามนาฬิกาพระสงฆ์สวดมาติกา และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่วันอาทิตย์ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมพิธีอ่าพระราชทานเพลิงศพนะครับของท่านพระครูศิริวัฒนากร เริ่มสุชีโว นักธรรมเอกเรียนธรรมห้าประโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดเจ้ามูล วัดเจ้ามูลนี่ก็อยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ที่ แปด นะครับแขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะครับ ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ